สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจอิตาลีนะคะ ป้าเจ จากช่องเจอิตาลีวันนี้ป้าเจ ขออนุญาตที่จะ พูดถึง ดอกไฮเดรนเยียนะคะ ชาวอิตาเลียนจะเรียกดอกไฮเดรนเยียนี้ว่า Fiore di Ortensia นะคะ ป้าเจอาจจะออกเสียงไม่ได้ถูกต้องนัก แต่ก็พยายามที่จะ ออกเสียงชื่อดอกนี้ ให้ดูดีที่สุดนะคะ ประวัติของดอกไฮเดรนเยียเป็นพืชเมืองนะคะในแถบเอเชียตะวันออกอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ มีถิ่นกำเนิดมาจากจีนและญี่ปุ่นค่ะ ในไทยบางคนเนี่ยเขาจะเรียกว่าดอก3เดือนบ้าง ดอก6เดือนบ้างค่ะ จะมีสายพันธุ์ที่มีมากกว่า 80 สายพันธุ์ทั่วโลกนะคะ บางสายพันธุ์กำหนดสีได้ สีดอกได้นะคะ โดยควบคุมค่าความเป็นกรด ด่างที่เหมาะสมของดินนะคะ ยกตัวอย่างอย่างสายพันธุ์เบล่า ถ้าขนาดยังอ่อนอยู่นะดอกจะให้สีเขียวอ่อนก่อนที่จะกลายเป็นสีฟ้าและสีม่วงในเวลาต่อมาค่ะ แล้วก็เมื่อบานแล้วก็มีสีชัดเต็มที่เนี่ยเขาจะให้สีม่วง ฟ้าๆเนี่ยขึ้นมาโดดเด่นค่ะ ความหมายของดอกไฮเดรนเยียก็สวยงามเหมือนกับดอกของมันเลยนะคะ ความหมายจะแฝงแทนคำขอบคุณนะคะ เช่น ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน ซึ่งความหมายดีๆแบบนี้ผู้คนก็เลยนิยมนำไปใช้เป็น ช่อดอกไม้ให้กับเจ้าสาวถือในวันแต่งงานค่ะ แต่ก็ยังมีบางคนที่เห็นต่างนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยมันสื่อถึงความเย็นชา เพราะว่ามันเป็น ดอกไม้ที่สามารถทนกับอากาศหนาวได้ดี ซึ่งป้าเจว่าไม่ใช่เลยเนาะ เพราะว่าเขาสวยออกอย่างนี้เนี่ย ป้าว่าเขาใช้ ความหมายแทนคำขอบคุณน่ะจะเหมาะกับความสวยงามของเขามากกว่านะคะ แล้วผู้ชมและ FC ของป้าล่ะคะ เห็นต่างหรือว่าเห็นด้วยกับป้าเจไหมคะ ว่าความสวยของมันเนี่ย จะให้ความหมายไปในมุมไหน จะเป็นมุมที่เย็นชาหรือว่าจะเป็นมุมที่ ความสวยงามแทนคำขอบคุณ ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ดอกก็สวย ความหมายก็ดี แบบนี้ เราต้องรีบไปหามาปลูกไว้ ในตัวบ้านของเรากันแล้วนะคะ ป้าเจต้องขอขอบคุณผู้ชมและ FC ของป้าเจทุกๆคนนะคะ ที่รับชมคลิปมาถึงตรงนี้ ขอให้ทุกๆคนจงมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ และถ้าชอบคลิปของป้าเจ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ